สวัสดีค่ะทุกคนพบกันอีกแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้มาฟังคดีอาชญากรรมอีกคดีหนึ่งค่ะ ก่อนฟังป้าอุ้มแนะนำให้เตรียมชากาแฟแล้วก็ขนมขบเคี้ยว เตรียมไว้ให้พร้อมนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่เผลอหลับไปก่อนที่ป้าอุ้มจะเล่าจบค่ะ ถ้าพร้อมแล้ว เดี๋ยวเรามาเริ่มรับฟังกันเลยนะคะ เริ่มเรื่องเดี๋ยวเรามารู้จักกับสามีภรรยาคู่หนึ่งกันก่อนนะคะ ฝ่ายสามีมีชื่อว่า Clint Bonnell เดี๋ยวเรามารู้จักตัวตนของเขาผ่านทางน้องสาวของเขานะคะ น้องสาวของเขาที่มีชื่อว่าสเตฟานีเฟอร์กินได้อธิบายถึงพี่ชายของเธอว่า พี่ชายของเธอและตัวเธอเนี่ยมีพื้นเพมาจากเท็กซัสค่ะ เธอเล่าว่าพวกเราเติบโตมาในย่านออสติน แล้วก็อยู่ในเมืองเล็กๆที่ชื่อว่า Dripping Spring Clint Bonnell พี่ชายของเธอเติบโตมาในครอบครัวของนักกีฬา และเขาเป็นคนที่มีพรสวรรค์ทางด้านศิลปะ เขาเล่นฟุตบอล แต่ก็หลงใหลในดนตรีด้วย และหลงใหลในการแสดงละครเวทีด้วยเช่นกัน เขาเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นค่ะ รักการเรียนรู้เพื่อที่จะพัฒนาตัวเองให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไป คลินต์เป็นคนพิเศษ เขาเป็นคนที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวมาก เขารักผู้คนรอบข้าง ก่อนหน้านั้นคลินต์เขาเคยทำงานให้กับบริษัทโมโตโรล่าค่ะ แต่สุดท้ายเขาก็ตัดสินใจเข้าร่วมกับกองทัพหลังจากเกิดเหตุการณ์ 911 ขึ้น โดยเขาได้เข้าไปสังกัดอยู่ในหน่วยเบเร่เขียว เขาไม่เพียงแต่จะเป็นหน่วยรบพิเศษกรีนเบเร่เท่านั้น แต่เขายังเป็นโฆษกประจำ Gold Star Family ด้วย แล้วก็ยังไปอยู่ในหน่วยแพทย์ในกองทัพ คลินต์เคยถูกส่งตัวไปประจำการที่อิรัก2ครั้ง แล้วก็ทำหน้าที่เป็นจ่าสิบเอกแพทย์ของหน่วยรบพิเศษ ครั้งแรกเขาถูกส่งตัวไปตั้งแต่เดือนกันยายนปี 2547 หรือว่าปี 2004 นะคะ นั่นก็ 20 ปีเศษๆมาแล้ว นั่นทำให้เขาสนใจในด้านการแพทย์มากยิ่งขึ้น แล้วก็ตอนนี้เองที่คลินต์ได้พบกับชาน่าคลาวที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งในโอคลาโฮมาในระหว่างการฝึกของพวกเขา จากนั้นพวกเขาก็หนีตามกันมาแล้วก็ใช้ชีวิตคู่ ได้แต่งงานใช้ชีวิตคู่ร่วมกันแบบสามีภรรยา ชาน่านั้นเธอมีลูกติดมาด้วย1คนค่ะ ตอนนั้นลูกสาวของเธอเพิ่งจะอายุได้เพียงแค่3ขวบเท่านั้น ตอนที่เธอหนีมาใช้ชีวิตอยู่กับคลินต์นะคะ จากนั้นทั้งคู่จึงเลี้ยงดูลูกสาวที่เกิดจากชาน่าด้วยกัน แม้ว่าลูกสาวคนนั้นจะไม่ใช่ลูกแท้ๆ แต่ด้วยความที่เขาเลี้ยงดูเธอมาตั้งแต่เล็ก และเขาเองก็ไม่ได้มีลูกคนอื่นคนใดอีก เขาจึงรักลูกสาวคนนี้มาก หลังจากนั้นคลินต์ก็ถูกย้ายไปประจำการที่ฟอร์ตแบรก จากนั้นชาน่าก็เริ่มต้นทำงานเป็นพยาบาลเดินทางในเรือนจำแห่งหนึ่งในเวอร์จิเนียค่ะ สถานที่สุดท้ายที่คลินต์ประจำการก่อนที่เขาจะเกษียณคือฟอร์ตแบรกเขาเกษียณอายุในเดือนธันวาคมปี 2024 ค่ะ ตอนนั้นเขามีความสุข เขาตื่นเต้น สเตฟานีน้องสาวของเขาได้เล่าถึงแผนการชีวิตของพี่ชายของเธอหลังจากปลดประจำการจากกองทัพ เธอบอกว่าเขาเป็นแพทย์ประจำหน่วยกรีนเบเล่ เขาจึงอยากเรียนแพทย์ต่อนะคะ เขาทำงานหนักมากเพื่อเข้าศึกษาในหลักสูตรผู้ช่วยแพทย์ที่วิทยาลัยเมทอดิสต์ สเตฟานีบอกว่าคลินต์ไม่เพียงแต่เข้าไปเรียนที่มหาวิทยาลัยแพทย์แห่งนั้น แต่เขาก็มีผลการเรียนที่ดี และเขาก็ยังกลายเป็นประธานของรุ่นอย่างรวดเร็วด้วยค่ะ เขาหลงใหลในวิชาแพทย์ แล้วก็ตื่นเต้นกับเส้นทางอาชีพใหม่ของเขา แม้ว่าจะประสบความสำเร็จด้านอาชีพ แต่ว่าในด้านชีวิตคู่ของเขาและชาน่านั้นกลับเริ่มมีปัญหาค่ะ สเตฟานีน้องสาวของคลินเล่าว่าเธอรู้ว่าพี่ชายแล้วก็ภรรยาของเขาคือชาน่าเนี่ยเริ่มมีปัญหากันหลังจากที่ใช้ชีวิตคู่แบบแยกกันอยู่คนละทิศคนละทาง นานๆจึงจะกลับมาเจอกันสักที นั่นก็เป็นเพราะหน้าที่การงานของแต่ละคนค่ะทำให้ทั้งคู่เนี่ยต้องแยกย้ายกันไปทำงานคนละทิศคนละทางทำให้ทั้งคู่ห่างไกลกัน การที่ต้องใช้ชีวิตคู่แบบนี้ทำให้ทั้งคู่เห็นพ้องต้องกันว่า พวกเขาทั้งสองฝ่ายควรจะหย่าร้างกันดีกว่า พวกเขาทั้งคู่นั้นรู้ดีว่าความห่างเหินระหว่างสามีภรรยานั้นมันดำเนินมาอย่างยาวนานหลายปีแล้ว มันถือว่าเป็นปัญหาสำหรับครอบครัวด้วย ดังนั้นการแยกทางกันแล้วก็ต่างฝ่ายต่างก็ใช้ชีวิตในแบบที่ตัวเองต้องการ นั่นจะเป็นการดีกว่า อันนี้เป็นคำกล่าวอ้างของสเตฟานีนะคะ แต่แล้วจู่ๆคลินต์ก็หายตัวไปเฉยๆค่ะ หายตัวไปอย่างลึกลับ สเตฟานีเล่าว่าครั้งสุดท้ายที่เธอได้คุยกับพี่ชายคือตอนที่เขามาเยี่ยมเธอที่เท็กซัสเมื่อเดือนธันวาคมปี 2024 ตอนนั้นเขาอารมณ์ดี ดูเขาดีมาก ดูดีจริงๆ สเตฟานีน้องสาวของเขาเล่าว่าพูดตรงๆนะ ตอนนั้นเขาดูดีแล้วก็ดูมีความสุขมากกว่าทุกครั้งที่เธอเคยเจอกับเขาก่อนหน้านี้ แต่แล้วในวันที่ 29 มกราคมปี 2025 นั่นไม่ถึงเดือนหลังจากช่วงปีใหม่ที่เพิ่งผ่านพ้นไปที่น้องสาวกับพี่ชายได้เจอกัน หลังจากนั้นก็คือวันที่ 29 มกราคมปี 2025 ก็ได้มีเหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้นค่ะ ซึ่งทำให้สเตฟานีนั้นตกใจมาก เธอได้รับข้อความจากทาง Facebook ส่งมาจากภรรยาของเขานั่นก็คือชาน่านั่นเอง ชาน่าเธอถามน้องสาวของสามีว่าสเตฟานีเธอได้คุยกับพี่ชายหรือเปล่า แล้วชาน่าก็บอกว่าพี่ชายของเธอเนี่ยไม่มาเรียน2วันติดๆกันแล้ว เขาหายตัวไป ชาน่าเป็นคนบอกเธอว่าพี่ชายของเธอเนี่ยหายตัวไป แล้วก็กล่าวหาคลินว่าเขาหนีไปกับผู้หญิงคนอื่น แล้วก็เล่าเรื่องราวสุดบรรเจิด แล้วก็ซับซ้อนเกี่ยวกับสิ่งที่คลินทำลงไป และชาน่าก็เล่าถึงใครบางคนหรือว่าผู้หญิงคนใหม่ที่เขาหนีไปอยู่ด้วยนะคะ ให้สเตฟานีฟัง แต่ว่าน้องสาวของคลินเนี่ยรู้จักพี่ชายของเธอเป็นอย่างดี เรื่องที่ชาน่าเล่านั้นมันจึงเหลือเชื่อมากจนเธอไม่เชื่อเลยแม้แต่คำเดียวที่ชาน่าพูด ชาน่าไม่ได้แจ้งความเกี่ยวกับการหายตัวไปของสามีค่ะ แต่ว่าตำรวจได้รับแจ้งจากเจ้าหน้าที่ของมหาวิทยาลัยเมโทดิสต์ โดยเจ้าหน้าที่ของมหาวิทยาลัยได้โทรไปขอให้เจ้าหน้าที่ตำรวจช่วยเข้าไปดูช่วยเข้าไปตรวจสอบความเป็นอยู่ของคลินต์ให้หน่อย วันที่เจ้าหน้าที่โทรไปนั้นคือวันที่ 28 มกราคม ปี 2025 ค่ะ เจ้าหน้าที่แจ้งกับตำรวจว่า ฉันเป็นผู้อำนวยการโครงการโปรแกรม PA ของคริสตจักรเมธอดิสต์และหนึ่งในโปรแกรมของเรา มีนักเรียนคนหนึ่งเขาเป็นนักเรียนที่มีอายุมากแล้ว เขาอายุมากเกินกว่า 40 แล้ว จริงๆ แล้วเขาอายุ 50 แล้วนะคะ อ่ะ กลับมาต่อค่ะ แต่ว่าเขาไม่ได้มาเรียนเลยทั้งวัน วันนี้เขาก็ไม่ได้มาเรียนเลย ทั้งๆที่เขามีชั้นเรียนทุกวันในสัปดาห์ เพื่อนร่วมชั้นบางคนของเขาได้เคยพูดคุยกับเขาเมื่อคืนนี้ ฉันคิดว่าประมาณทุ่มหรือว่า2 ทุ่ม นั่นเป็นครั้งสุดท้ายที่พวกเขาได้คุยกัน แต่เมื่อเขาไม่มาเรียน ทางวิทยาลัยจึงโทรไปก็ติดต่อไม่ได้ หลังจากนั้นจึงได้มีการฝากข้อความเสียงไว้ให้เขาที่ voicemail แต่เขาก็ไม่ตอบกลับ ไม่ว่าจะเป็นทางอีเมล หรือว่าทางข้อความ หรือว่าทางโทรศัพท์ ทางไหนๆก็ตาม นี่มันไม่ใช่วิสัยของเขาเลย เขาเป็นอดีตทหาร เขาอยู่คนเดียว เรารู้ว่าเขาอาศัยอยู่คนเดียว และภรรยาของเขาอยู่ที่เวอร์จิเนีย และลูกสาวของเขาอาศัยอยู่ที่ฟลอริดา ดังนั้นฉันก็ไม่รู้ว่ามีใครดูแลเขาอยู่หรือเปล่า และปกติฉันก็จะไม่โทรไป แต่นี่มันผิดวิสัยของเขาจริงๆ หลังจากที่ได้รับแจ้งเจ้าหน้าที่จึงเดินทางไปที่บ้านของเขาแล้วก็ชาน่าค่ะ เมื่อเจ้าหน้าที่ไปถึงบ้านพักของเขาก็ได้พบกับชาน่าแล้วก็ได้พูดคุยกับเธอ ชาน่าคลาวบอกกับเจ้าหน้าที่ตำรวจว่า เธอไม่ได้พบเขาตั้งแต่ก่อนหน้านั้นแล้ว วันนั้นเป็นวันที่ 27 มกราคม วันที่เธอพบเขาเป็นครั้งสุดท้ายนะคะ เธอบอกว่าวันนั้นพวกเราได้ไปออกกำลังกายร่วมกันที่โรงยิม Fit for Life หลังจากออกกำลังกายพวกเราก็ออกจากยิม โดยขับรถแยกกันไปคนละคัน เธอเล่าว่าคลินต์บอกกับเธอว่าเขากำลังจะไปที่มหาวิทยาลัยเพื่ออ่านหนังสือเตรียมตัวสอบ แต่เมื่อเจ้าหน้าที่สืบสวนได้ถามเธอกดดันต่อไปอีก เธอก็อ้างว่าเธอจำไม่ได้ว่าเขาได้กลับมาบ้านในคืนนั้นหรือเปล่า ตำรวจไม่ได้เข้าไปตรวจสอบภายในบ้านอย่างละเอียด เนื่องจากตอนนั้นน่ะเจ้าหน้าที่ตำรวจไม่ได้มีหมายค้นเข้าไปนะคะ พวกเขาทำได้แค่มองไปรอบๆบ้าน แล้วก็พบกับรถยนต์ ซึ่งเป็นรถ Mercedes ที่คลินต์เคยขับเป็นประจำ แล้วก็สิ่งของอื่นๆของคลินต์ก็ยังคงอยู่ในบ้านพักหลังนั้น แต่เจ้าหน้าที่ไม่พบตัวเขาและเนื่องจากว่าเข้าไปตรวจค้นไม่ได้ เพราะไม่มีหมายตามที่บอก เจ้าหน้าที่จึงทำอะไรไม่ได้มากนักค่ะ แค่ยืนดูภาพรวม แล้วก็พยายามสอบถามชาน่า จากนั้นตำรวจจึงเดินทางกลับ แต่ว่าเพื่อนของคลินต์กลับยังรู้สึกค้างคาใจค่ะ จึงขอให้เจ้าหน้าที่ตำรวจกลับไปตรวจสอบที่บ้านหลังนั้น เพื่อตรวจดูอีกครั้งในช่วงเย็น แต่เจ้าหน้าที่ก็ยังไม่พบอะไรค่ะ แล้วก็เพราะว่ายังไม่มีหมายค้นเหมือนเดิมค่ะ ตอนนั้นกลับไปดูก็เลยยังไม่เจออะไร ตอนนั้นหลายๆคนก็รู้สึกแปลกใจมากๆค่ะ เพราะตอนที่คลินต์เขาหายตัวไปนั้นมันเป็นช่วงเวลาที่ทางวิทยาลัยของเขากำลังอยู่ในระหว่างการสอบ แล้วก็การตรวจแลบตอนนั้นเขากำลังศึกษาอยู่ในภาคเรียนที่ 2 ของหลักสูตรผู้ช่วยแพทย์ที่มหาวิทยาลัยเมโทดิสต์รัฐนอร์ทแคโรไลนา แต่คลินต์กลับหายตัวไปเฉยๆ ไม่มาเข้าสอบ ไม่มาเข้าเรียน ซึ่งนั่นถือเป็นเรื่องผิดปกติมากๆ เพราะเขาไม่เคยมีพฤติกรรมขาดเรียน หรือไม่เข้าชั้นเรียนมาก่อนเลยเขาเพิ่งเรียนจบเทอมแรกไปนะคะ ด้วยเกรด A เกือบทุกวิชาเลยค่ะ มีเพียง1วิชาเท่านั้นที่เขาได้เกรด B เขาเรียนเก่งมาก นั่นเป็นเหตุผลที่ตอนที่ชาน่าบอกกับสเตฟานีว่าคลินต์เขาหนีไป สเตฟานีเธอจึงไม่เชื่อเลยแม้แต่คำเดียวที่ชาน่าพูด เพราะเมื่อไม่ถึง1เดือนก่อนหน้านี้ตอนที่เธอได้พบกับพี่ชาย ตอนนั้นเขายังดูดีดูมีความสุขดูยิ้มแย้มแจ่มใสไม่ได้ดูมีปัญหาอะไรจนจะต้องหนีไปแบบนั้นเลย การที่คลินไม่เข้าเรียนด้วยสาเหตุใดๆก็ตาม ถือเป็นพฤติกรรมที่ขัดกับอุปนิสัยความมีระเบียบวินัย และก็ความมีความรับผิดชอบของเขา เขารับราชการทหารมามากกว่า 20 ปีแล้ว หากเขามีพฤติกรรมแบบนี้ เขาคงถูกไล่ออกจากกองทัพเพียงแค่เพราะเขาหายตัวไปเฉยๆแบบนี้นานแล้ว แต่เขาไม่เคยมีประวัติแบบนั้นมาก่อนเลย ต่อมาในวันที่ 29 มกราคมเจ้าหน้าที่ก็ได้กลับไปที่บ้านของคลินต์อีกครั้งค่ะ กลับไปทำการตรวจค้นหาหลักฐานร่องรอยการหายตัวไปของเขา ซึ่งบ้านของเขาแล้วก็ภรรยาตั้งอยู่บนที่ดินประมาณ 14 เอเคอร์นะคะ ครั้งนี้เจ้าหน้าที่มีหมายค้นค่ะ แล้วก็จากการตรวจค้นเจ้าหน้าที่ก็พบกระเป๋าหนังสือของคลินต์ซึ่งกระเป๋าใบนั้นได้รับความเสียหาย แล้วก็ยังพบแล็ปท็อปของเขา ซึ่งแล็ปท็อปนั้นก็ได้รับความเสียหายที่ดูเหมือนกับว่าจะถูกกระสุนปืนนะคะ ตามรายละเอียดในหมายค้นบอกว่าพบเศษโลหะที่สอดคล้องกับกระสุนปืน แตกกระจายอยู่ภายในกระเป๋าหนังสือของคลินต์แต่เนื่องจากตอนนั้นยังไม่สามารถพิสูจน์ได้ว่าเศษโลหะนั้นใช่มาจากกระสุนปืนจริงๆหรือเปล่า และเจ้าหน้าที่ก็ยังไม่พบตัวของคลินต์เลย ซึ่งในการเข้าไปตรวจค้นที่บ้านของคลินต์แล้วก็ชาน่าเนี่ยเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วก็นายอำเภอได้เข้าไปตรวจถึง 4 ครั้งค่ะ แล้วก็เนื่องจากตรวจทุกครั้งก็ไม่เคยพบตัวเขา ตอนนั้นก็ยังไม่มีใครทราบว่าเขาเสียชีวิตหรือยัง เจ้าหน้าที่จึงขอให้ชาน่าไปแจ้งความเรื่องคนหาย แต่ชาน่าปฏิเสธค่ะ เธอไม่แจ้งความเพราะเธออ้างว่าเขาหนีไป ไม่ใช่เขาหายตัวไป แต่ในที่สุดเขาก็ถูกประกาศว่าเป็นบุคคลสูญหายค่ะ และวันต่อมาคือวันที่ 30 มกราคมปี 2025 ในอำเภอเคาน์ตี้คัมเบอร์แลนด์ก็ได้โพสต์เกี่ยวกับการหายตัวไปของคลินต์และขอความร่วมมือ ขอความช่วยเหลือจากสาธารณชนในการช่วยค้นหาตัวเขา แต่ว่าทุกๆอย่างยังคงเงียบงัน ไม่มีข่าวคราว ไม่มีร่องรอยเบาะแสใดๆ ส่งมาให้เจ้าหน้าที่เลย ต่อมาเมื่อประมาณวันที่ 7 กุมภาพันธ์ โพสต์ดังกล่าวก็ได้รับการอัปเดตพร้อมกับมีรายละเอียดเพิ่มเติมมากขึ้นค่ะ โพสต์นั้นได้บอกว่ามีผู้พบเห็นคลินต์เป็นครั้งสุดท้ายในย่านเกรครีกเมื่อเย็นวันที่ 27 มกราคมปี 2025 คลินต์สูง 6 ฟุต หนัก 195 ปอนด์ มีผมและตาสีน้ำตาล ครั้งสุดท้ายที่เห็น เขาสวมเสื้อเชิ้ตลายสก๊อตติดกระดุม แล้วก็เสื้อมีฮู้ดสีดำ แล้วก็กางเกงสีน้ำตาล ตอนนั้นตัวของสเตฟานีถึงแม้ว่าเธอจะอาศัยอยู่ในรัฐเท็กซัส แต่สเตฟานีบอกว่าเธอกำลังทำทุกวิถีทางเพื่อช่วยตามหาพี่ชายของเธอ เธอเชื่อว่าเขาไม่ยอมทิ้งชีวิต ทิ้งการเรียน แล้วก็ทิ้งลูกสาวของเขาไปแน่ๆ เคลลี่ เอ็ดเวิร์ด แฟนสาวของคลินต์นะคะ เธอเล่าให้ฟังว่าคลินต์เขาคือกรีนเบเล่ผู้รักชาติของกองทัพ เขารับใช้ชาติช่วยเหลือเพื่อนร่วมทีมที่บาดเจ็บที่ออกไปปฏิบัติการในทีม เขาเดินทางรอบโลกมาแล้ว แล้วก็กลับมาบ้านเพื่อเตรียมตัวที่จะเกษียณในอีก 3 สัปดาห์ แต่แล้วจู่ๆเขาก็หนีไปเฉยๆ เล่าให้ใครฟัง คนที่รู้จักเขาดีก็คงไม่มีใครเชื่อเรื่องนี้ เอ็ดเวิร์ดแฟนสาวของคลินต์ยังเล่าให้ฟังอีกว่าคลินต์บอกกับเธอว่าเขากำลังดำเนินการหย่าร้างอยู่ เขาเล่าว่าเขากับภรรยาเนี่ยแยกกันอยู่มา 2-3 ปีแล้ว หลังจากที่เขาและภรรยาพยายามทำให้ชีวิตการแต่งงานของทั้งคู่นั้นราบรื่นมาเป็นเวลานานหลายปี แต่ปัญหามันก็อย่างที่บอกการต้องแยกกันอยู่คนละทิศคนละทางนั้น มันยากที่จะประคับประคองให้ชีวิตคู่ราบรื่นไปตลอดรอดฝั่งนั่นทำให้เขาตัดสินใจว่าการตัดความสัมพันธ์แล้วก็ต่างฝ่ายต่างก็เดินหน้าต่อไปน่าจะเป็นหนทางทางออกที่ดีที่สุด และตอนที่เอ็ดเวิร์ดแฟนสาวคนใหม่ของเขาได้พบกับเขานั้นก็คือหลังจากที่คลินเขาได้ตัดสินใจที่จะยุติความสัมพันธ์ของเขากับภรรยาของเขาแล้วนะคะ เอ็ดเวิร์ดเล่าว่าเธอพบกับคลินครั้งแรกก็เมื่อตอนที่เขาเริ่มมาเข้าคลาสเรียนโยคะที่สตูดิโอของเธอเมื่อปีที่แล้วนี่เอง ซึ่งตอนนั้นเขาแยกกันอยู่กับภรรยามาประมาณ 2 ปีแล้ว ความจริงแล้วเธอเพิ่งจะคบกับเขาได้เพียงแค่ประมาณ 4 เดือนเอง ก่อนที่เขาจะหายตัวไปเฉยๆ และเอ็ดเวิร์ดก็ยังบอกด้วยว่า เธอได้ทราบว่าชาน่าภรรยาของเขา เธอเองก็ได้ปรึกษาทนายความของเธอเกี่ยวกับเรื่องการหย่าร้างแล้วด้วยเช่นกัน เอ็ดเวิร์ดแฟนสาวของคลินต์บอกว่า คลินต์เขาเป็นคนฉลาดมาก ฉลาดล้ำเลิศ เธอคิดว่าเขาเป็นคนที่มองโลกในแง่ดี เขาพยายามมองแต่สิ่งที่ดีๆ สิ่งที่ดีที่สุดในตัวของคนทุกคนรอบๆตัวเขา ซึ่งจริงๆแล้วบุคลิกภาพแบบนี้ความคิดแบบนี้ มันก็เป็นลักษณะนิสัยที่ดีจริงๆ แต่บางครั้งการมองทุกคนในแง่ดีเพียงด้านเดียว มันก็อาจเป็นผลเสียได้ อันนี้เป็นคำพูดของเธอนะคะในส่วนของเจ้าหน้าที่ก็ยังคงพยายามตามหาตัวเขาต่อไป แต่ก็ยังคงไร้วี่แววค่ะ จนกระทั่งมีคนโทรเข้ามาที่ 911 ด้วยน้ำเสียงที่ดูตื่นเต้นแล้วก็ดูกังวลใจ วันนั้นคือวันที่ 25 กุมภาพันธ์ ปี 2025 เสียงจากปลายสายนั้นมาจากผู้ชายคนหนึ่งที่อยู่ในคัมเบอร์แลนด์เคาน์ตี้ นอร์ทแคโรไลนา สถานที่นั้นอยู่ห่างจากบ้านของครอบครัวของคลินต์ไปประมาณ 3 ไมล์หรือว่าเพียงแค่ 4.8 กิโลเมตรนะคะ ซึ่งถือว่าไม่ไกลกันเลยค่ะ ตอนแรกชายคนนั้นเขาก็ตั้งใจที่จะไปดูที่ดินของเขาเฉยๆ ซึ่งที่ดินนั้นเขาปล่อยทิ้งร้างเอาไว้ค่ะ ไม่ค่อยได้เข้าไปดู นานๆครั้งเขาถึงจะเข้าไปดูสักครั้ง เมื่อเขาเข้าไปในที่ดินของเขา เขาก็ไปสะดุดตาเข้ากับอะไรบางอย่าง ที่มันลอยอยู่ในสระน้ำ หรือว่าบ่อน้ำของเขาอะนะคะ สิ่งนั้นมันน่ากลัวมาก เพราะเท่าที่เขาเห็น เขาคิดว่ามันคือร่างกายของมนุษย์ที่ลอยไปลอยมาอยู่ในบ่อน้ำของเขา ตอนที่เจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งมาทางโทรศัพท์นั้น เจ้าหน้าที่ถามเขาว่ามีเหตุฉุกเฉินใช่ไหม เขาบอกมาด้วยน้ำเสียงที่ดูวิตกกังวลสงสัยแล้วก็ดูตื่นเต้น เขาบอกว่าใช่หรือไม่ใช่ เขาก็ไม่แน่ใจ เขาบอกว่ามันมีบ่อน้ำอยู่ และเขาก็แวะเข้าไปดูทรัพย์สินในบ้านที่เขาได้รับมา และเขาก็เห็นว่ามีสิ่งหนึ่งอาจจะเป็นส่วนหนึ่งของร่างกายที่ลอยอยู่ในน้ำอยู่ในบ่อน้ำของเขา เขาไม่ค่อยแน่ใจ แต่ก็ดูเหมือนว่ามันจะเป็นร่างกายจริงๆ ตามที่เขาเห็น เขาคิดว่าร่างนั้นลอยอยู่ในน้ำมาสักระยะเวลาหนึ่งแล้ว แต่ว่าร่างนั้นน่ะไม่มีขา ไม่มีแขน ไม่มีศีรษะ ไม่มีอะไรเลย นอกจากส่วนที่เขาคิดว่ามันคือส่วนของลำตัว เจ้าหน้าที่จึงรีบมาตรวจสอบที่นั่น แล้วก็พบร่างของใครบางคนจริงๆค่ะ แต่ว่าตอนนั้นเขาก็ยังไม่รู้ว่าร่างนั้นคือใครนะคะ หลังจากส่งไปชันสูตรพลิกศพ และในอีกหลายสัปดาห์ต่อมา ร่างนั้นก็ได้รับการยืนยันว่าเป็นร่างของคลินตัน คลินต์ บอนเนล ทหารผ่านศึกหมวกเบเร่สีเขียวที่ได้รับการประดับยศแพทย์ที่หายตัวไปเมื่อหลายสัปดาห์ก่อน และจากคดีบุคคลสูญหายก็กลายเป็นคดีฆาตกรรมไปในทันที และคนที่น่าสงสัยที่สุดในคดีนี้จะเป็นใครไปไม่ได้เลยค่ะ นอกจากคนที่ใกล้ชิดคลินต์มากที่สุด คนที่อยู่กับเขาเป็นคนสุดท้าย คนที่กำลังจะมีเรื่องฟ้องร้องหย่าร้างกับเขา ซึ่งวันที่ร่างนั้นได้รับการยืนยันว่าเป็นคลินต์ก็คือวันที่ 28 มีนาคมปี 2025 นะคะ และในวันเดียวกันนั้นเจ้าหน้าที่จึงได้เข้าจับกุมชาน่า คลาว เธอถูกสงสัยว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับการฆาตกรรมระดับหนึ่ง และการปกปิดการเสียชีวิตของคลินต์และจากการสืบสวนของตำรวจ ตำรวจก็ได้ภาพจากกล้องวงจรปิดมาด้วยค่ะ เธอถูกพบว่าอยู่กับเขาเป็นคนสุดท้าย ชาน่าจึงถูกตั้งข้อหาฆาตกรรมโดยเจตนา และข้อหาก่ออาชญากรรมร้ายแรงโดยการปกปิดการเสียชีวิตที่ผิดธรรมชาติ ชาน่าคลาว อดีตพยาบาลได้เดินทางไปที่ที่เธอเคยทำงานให้กับกรมราชทัณฑ์เวอร์จิเนีย เธอยังคงถูกควบคุมตัวโดยไม่ได้รับการอนุญาตให้มีการประกันตัวนะคะ แต่ว่าทนายความของเธอยังคงยืนยันว่าเธอบริสุทธิ์ในการพิจารณาคดีครั้งแรกของเธอเนี่ย อันนี้มาจากตามเอกสารของศาลในคดีที่เพิ่งถูกเปิดเผยมาล่าสุดนะคะ มีรายละเอียดว่าคลินต์และชาน่านั้นได้พบกันที่ Fit for Life Health Club เมื่อวันที่ 27 มกราคม ปี 2025 ซึ่งเป็นหนึ่งวันก่อนที่เขาจะถูกแจ้งความหายตัวไป และชาน่าคลาวก็ได้ประทะคารมกับเขาเกี่ยวกับเรื่องที่เธอพบจดหมาย และเธอก็พบว่าจดหมายฉบับนั้น เธอเชื่อว่ามาจากคนรักคนใหม่ของสามีของเธอ แต่ว่าก่อนหน้านี้ก่อนที่คลินต์เขาจะมาพบกับชาน่าที่โรงยิมเนี่ย เขาได้ไปคุยกับทนายความของเขาเกี่ยวกับเรื่องการฟ้องหย่ามาแล้วนะคะ เมื่อเขามาพบกับเธอที่โรงยิม จนเกิดประทะคารมกันนั้น เขาจึงได้แจ้งเรื่องรายละเอียดขั้นตอนการฟ้องหย่าให้เธอทราบ หลังจากนั้นทั้งสองก็ได้ออกจากยิมด้วยรถคนละคัน โดยมีรายงานว่าชาน่าไปที่ร้านฟู้ดไลออน จากนั้นคลินต์เขาก็ตั้งใจที่จะไปอ่านหนังสือที่ห้องสมุดของมหาวิทยาลัย แต่ว่าก่อนหน้านั้นเขาได้แวะหาแฟนสาวของเขาเพื่อแจ้งข่าวให้เธอทราบก่อน เขาได้คุยกับเธอเป็นระยะเวลาสั้นๆค่ะ เพียงแค่ประมาณ 5 นาทีเท่านั้น คลินต์บอกกับแฟนสาวของเขาว่า เขาได้แจ้งเรื่องให้จำเลยก็คือภรรยาของเขาทราบเรื่องการหย่าร้างที่เขาได้เตรียมแผนการหย่าเอาไว้แล้ว เพื่อให้เธอทราบแล้วก็เตรียมตัว ตอนนั้นเป็นเวลาประมาณ 5 โมงเย็นค่ะ หลังจากนั้นเขาจึงไปที่ห้องสมุดของมหาวิทยาลัย ตอนที่เขาไปถึงมหาวิทยาลัยนี่เป็นเวลาประมาณ 5:43 นาที 5 โมงเย็นนะคะ ตอนนั้นบัตรผ่านของคลินต์ได้ถูกใช้เพื่อให้เขาเข้าไปในมหาวิทยาลัยเมโทดิสต์แล้วก็อีเมลสุดท้ายของเขาที่ถูกส่งผ่านจากที่อยู่ IP ของมหาวิทยาลัย ตอนนั้นเป็นเวลาทุ่ม 14 นาที จนกระทั่งข้อความครั้งสุดท้ายที่แฟนของเขาได้รับก็คือตอนทุ่ม 53 นาที เขาได้ส่งข้อความถึงเอ็ดเวิร์ดว่า เขาอยู่บ้านแล้วและก็กำลังจะเข้านอน นั่นเป็นสถานที่สุดท้ายที่เขาอยู่ เมื่อเอ็ดเวิร์ดส่งข้อความมาหาเขาในเช้าวันรุ่งขึ้น ข้อความนั้นก็ไม่ได้รับการอ่าน หรือว่าตอบกลับค่ะ เมื่อเธอโทรไปหาเขา เขาก็ไม่รับโทรศัพท์ โทรศัพท์ของเขาดูเหมือนว่าจะถูกปิดการใช้งานอยู่ ต่อมาในวันเดียวกันนั้น ทางมหาวิทยาลัยจึงได้โทรไปที่สำนักงานในอำเภอเคาน์ตี้คัมเบอร์แลนด์ และขอให้เจ้าหน้าที่ตำรวจไปตรวจสอบสวัสดิภาพของคลินต์หลังจากที่เขาขาดเรียน ซึ่งเหตุการณ์ต่อมาก็เป็นไปตามที่ป้าอุ้มเล่ามาตอนข้างต้นนะคะ นอกจากนั้นเจ้าหน้าที่ยังได้ไปตรวจค้นรถยนต์ของชาน่าคลาว แล้วก็ยังไปตรวจค้นที่อพาร์ตเมนต์ที่เธอเช่าอยู่ในรัฐเวอร์จิเนียด้วยค่ะ แล้วก็ตรวจสอบโทรศัพท์มือถือของเธอ นอกจากนั้นเจ้าหน้าที่ยังได้ยึดปืนพกขนาด.22 มาจากบ้านของเธอด้วย ในการพิจารณาคดีของชาน่าวิลเลียม เวส อัยการกล่าวในศาลว่าเราเชื่อว่าเขาถูกฆาตกรรมในเช้าวันรุ่งขึ้นหลังจากที่ทั้งคู่ไปยิมนะคะ อัยการบอกว่าคดีนี้เต็มไปด้วยการหลอกลวง ความขัดแย้งในชีวิตสมรส แล้วก็ตามรายงานการชันสูตรพลิกศพเมื่อวันที่ 26 กุมภาพันธ์ ปี 2025 ที่สำนักงานใหญ่แพทย์ผู้ตรวจสอบในเมืองราลี และผลจากการชันสูตรเผยให้เห็นว่าคลินต์ บอนเนลถูกยิงเข้าที่หลัง 4 ครั้ง ก่อนที่ร่างกายของเขาจะถูกแยกชิ้นส่วน นักพยาธิวิทยาพบบาดแผลเข้า 4 จุดในบริเวณแผ่นหลังของเขา ทั้งบริเวณแผ่นหลังส่วนบน แล้วก็บริเวณแผ่นหลังส่วนล่าง กระสุนเนี่ยทะลุออกทุกนัดนะคะ และเนื่องจากลำตัวของเหยื่อได้จมอยู่ใต้น้ำ การย่อยสลายที่เกิดขึ้นจึงทำให้ เศษกระสุนเศษโลหะต่างๆเนี่ยอาจจะหลุดร่วงหายไปกับน้ำ เจ้าหน้าที่สืบสวนจึงไม่สามารถระบุได้ว่าคนยิงอยู่ห่างจากเหยื่อแค่ไหนตอนลั่นไก แต่เจ้าหน้าที่มีรายละเอียดว่าหลังถูกยิงเขาจึงถูกชำแหละ ซึ่งการที่เขาถูกยิงจากทางด้านหลังอาจสันนิษฐานได้ว่าตอนนั้นเขากำลังวิ่งหนีก็อาจเป็นไปได้ค่ะ แต่เรื่องนี้ก็ยังไม่ได้รับการยืนยันนะคะ เพราะว่าอาจจะเกิดได้หลายกรณี อาจจะเป็นตอนที่เขากำลังเผลอหันหลังให้ หรือไม่ก็ตอนที่เขานอนคว่ำหน้าลงกับพื้นก็อาจเป็นไปได้ เพราะว่าด้วยความที่ไม่พบกระสุนปืนจึงไม่สามารถระบุชัดๆได้ ซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้รวมถึงการชำแหละร่างเนี่ยที่ชาน่าเธอสามารถทำได้เพียงลำพังก็เป็นเพราะว่าเธอเป็นพยาบาลวิชาชีพค่ะ เธอได้รับการฝึกอบรมทางการแพทย์มาก่อน เธอไม่จำเป็นต้องไป Google หาข้อความหาความรู้อะไรเลย เพราะว่าเธอมีความรู้เกี่ยวกับร่างกายของมนุษย์พอสมควร การที่เธอกล้าลงมือกับชายที่เธอเคยรัก แล้วก็แต่งงานอยู่กินกันมา 16 ปีแล้วแบบนั้น แสดงว่าเธอคงมีความโกรธจนถึงขีดสุดจริงๆ ส่วนแรงจูงใจในการฆาตกรรม อัยการเขตคัมเบอร์แลนด์เคาน์ตี้กล่าวว่า การหย่าร้างที่กำลังจะมาถึงอาจเป็นแรงจูงใจในการฆาตกรรม โดยอัยการเชื่อว่าคลินต์ถูกฆาตกรรมเพียง1วันหลังจากที่เข้าไปที่สำนักงานทนายความเพื่อดำเนินการขอหย่าร้าง ตอนนี้ชาน่าเพิ่งจะเข้าสู่กระบวนการพิจารณาคดีครั้งแรกนะคะ ก็ยังคงต้องมีอีกหลายนัด หลายครั้ง หลายศาลที่เธอจะต้องพยายามต่อสู้คดี แต่ว่าจากหลักฐานทั้งหมดที่ได้มาก็คิดว่าเธอคงจะรอดยากค่ะคดีนี้ ส่วนคำตัดสินสุดท้ายจะออกมาเป็นเช่นไรนั้น เราก็คงต้องรออีกหลายปีนะคะ จึงจะทราบผลค่ะ เอาละค่ะ คดีนี้ก็ได้จบลงไปแล้วนะคะ สุดท้ายนี้ป้าอุ้มต้องขอขอบคุณมากๆ ไม่ว่าจะเป็นการรับชม การกดไลค์ การกด Subscribe และที่สำคัญที่สุด ขอบคุณมากๆเลยค่ะ สำหรับทุกๆคอมเมนต์ แล้วก็ทุกๆการแชร์ รวมถึงขอบคุณที่สุดเลยนะคะ สำหรับการสมัครสมาชิกของช่องป้าอุ้มนะคะ สำหรับคลิปนี้ป้าอุ้มต้องขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณ แล้วก็สวัสดีค่ะ